มีอาการติดมือมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างคะคุณหมอฟ้า
คือถ้าเป็นในแง่ว่าต้องช่วยตัวเองทุกวัน เพราะอยากจะแสดงความรักกับมือเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าสมมติว่าจะช่วยตัวเองทุกวันแล้วมันไม่ได้ทำให้เกิดปัญหากับการใช้ชีวิตอะค่ะคือก็ทำงานได้ปกติทำอะไรได้ปกติอะบอกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหานะ
อืม ค่ะ
เวลาไปโรงเรียนน้องๆมัธยมบางบางคนยังชอบขิงใส่ว่าช่วยตัวเองวันละห้าหกครั้งเนาะ ตราบใดที่มันไม่มีปัญหาน้องยังมีแรงไปเตะบอลทำการบ้านกินข้าวเติบโตตามวัยได้ ไอ คิว มันปกติเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดไอ้คำว่าอาการติดมือนี้คือเราชอบแสดงความรักกับมือเราทุกวันแล้วอยู่ดีๆพอจะไปมีเพศสัมพันธ์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
in action จริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับคู่ของเราที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะแล้วมันฟังก์ชันไม่ได้ความรู้สึกมันไม่ดีเหมือนเราทำกับมือเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะต้องค่อยๆเปิดใจกับคู่ของเราแล้วว่าเอ๊ะทำไมไอ้ความรู้สึกแบบไหนที่มันใช้มือช่วยแล้วทำให้เรารู้สึกดีกว่าเพราะแน่นอนว่าคู่ของเราไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเอ่อบริเวณอวัยวะตรงนั้นของเขาคงไม่เหมือนมือเราอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็ต้องมีสาเหตุแหละว่าทำไมเราถึงรู้สึกดีกับมือของเรามากกว่าแต่ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาถึงขั้นว่าเออไม่สามารถที่จะแสดงความรักกับคู่รักของเราได้จริงๆอันนี้คงต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญละเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเป็น
อื ม ๆ ๆ อืม ๆ ค่ะ ค่ะ อื ม
sex therapist นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่คอยให้คำแนะนำถ้าไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าจะไปเข้าไปทางไหนโทรหาสายด่วนสุขภาพจิตก่อนได้เลยเดี๋ยวเขาจะมีแนะนำต่อให้เองนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร